สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้เข้าป่านำยายแดงอีกแล้ว ยายแดงมากับน้องยาย่าเลยจ้ามื้อนี้ มาน้ำน้องยาย่าอีกแล้ว
เข้าป่าอีกแล้ว
เข้าป่าอีกแล้วค่ะป่าหลังวังพูนวังอยู่ทางหลังเฮา ไปจ้าไปเข้าป่ากัน วิดีโอ ไปจ้า นี่คือทางเข้าป่าเห็ดของเฮาเอ้ยป่าเห็ดประซาน ไปเก็บใบกระเทียมเห็ดบ่ทันออก แต่มันก็ทางเดียวกันนะจ้ะ แต่ตอนนี้เขาไปเก็บใบกระเทียมจ้ะ เห็ดบ่ทันออกดอก เห็ดจะออกเดือนไหนน้องย่าย่า
สิงกันยา
เห็ดออกเดือนกันยาว่าซั่น
ประมาณกันยานะ
ประมาณกันยา
สิงหากันยาประมาณสิงหา
กันยาตุลา ไว้สิงหาพี่ว่าบ่ออกดอก
ประมาณกันยานั่นแหละ
กันยาเดือนกันยาเห็ดออก แต่ตอนนี้มีแต่ใบกระเทียมจ้ะพี่น้องจ้ะ
ป่านี้ยังขึ้นหลอมแหลมอยู่เลยเนี่ยป่า
ไปจ้าไปต่อไปต่อ ว่าท่านถึงดอกเดินอีกไกลเติบอยู่ ใกล้ที่ถึงแล้วพี่น้องจ๋าเนี่ยป่าทางหนาเฮาอยู่ซ้ายมือ
ปกติฝั่งนี้มันต้องเยอะนะเนี่ยไม่ขึ้นไม่
อันนี้ทางขวามือ มองเข้าไปในป่าลึกๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋าจะเห็นเขียวระบมระแบม อันนั้นนะแม่นต้นกระเทียม มองเข้าไปลึกๆในอันป่าต้นไม้แห้ง ของเฮาอยู่เฮาเข้าป่านี่ทางซ้ายมือ เฮาเข้าทางซ้ายมือป่านี่สิอันต้นใหญ่กว่าออกก่อนหมู่ ทางนี้ ทางอันขวามือยังน้อยน้อยๆทางนี้ยาวแล้ว ซ้ายมือเฮานี่ล่ะ เดินไปจักน้อยก็ถึงแล้วเนี่ย อุ้ยมองเห็นเขียวแล้วน้องยาย่า
เพราะว่ามันใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
เพราะว่าป่านอกมันออกแล้วไง
ใหญ่ ใหญ่แล้วพี่น้องจ๋า แค่อาทิตย์เดียวหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเฮาก็มาเก็บไปเทื่อนึงแล้ว ลงคลิปไปเทื่อนึงแล้วอันนี้เฮามาอัน ครบอาทิตย์พอดี เฮาสิมาเก็บเฉพาะอันวันหยุดเฮา อุ้ยยาวแล้วนั่นน่ะ
ยาวแล้วเห็นแบบ
เข้าตรงนี้ก็ได้ตัวเนี่ย เข้าตรงนี้เลย
มันไม่รกใช่ไหม
ไม่รกหรอก เลี้ยวแล้วพี่น้อง เลี้ยวเข้าป่าแล้ว
ต้นไม้เล็กๆมันเยอะไง อยากรู้ เนี่ยเขาไถรอยไถ
ตรงนี้เขาไถประจำเนี่ยริมนอกเนี่ยเขาจะไถประจำ มาตากระเทียมแล้วพี่น้อง
คอยดูอาทิตย์หน้าดิ ที่เราหยุดวันที่15
วันที่15คนจะมาหลายคนอยู่
เยอะ
ปื๊ดเบิ่งดูพี่น้อง เด้อเบิ่ง
มันก็จะเป็นป่าพอดีอะ
เบิ่งปลากระเทียมเฮา ปลากระเทียมเฮาเดียวติโอ้ยดูนี่กอนี้ใหญ่มากเลยเนี่ย ก
เนี่ยตอนนี้ก็ใหญ่แต่มันหัก
อบางใหญ่ กำลังกินเลยจ้า
ได้แล้วก็ตัด
กำลังอ่อนๆ
ได้แล้วก็ตัดเลยจ้ะ
ตัดเลย
ถือมีดเลยเดี๋ยวเอาถุงมาหนึ่ง
ปื๊ดปุ่นน่ะ ปลากระเทียมพี่น้องจ้า
เอาถุงมาเร็ว
สุดลูกหูลูกตาพุ่นละ
ถุงมาเร็ว
จ้าเดี๋ยวจะเอาถุงให้น้องก่อนจ้า
เปลี่ยนด้านหมวกเหรอเด้
เอานี่ถุง เอาถุงมาสองแบ่งกันคนละถุงเฮา แบ่งกันคนละถุงสิเก็บไปฝากหมู่
เริ่มตัดไปตั้งแต่ตรงนี้
ตัดเลยจ้า นั่นน่ะกอตรงนั้นน่ะเอ้ยงามขนาด งามมากเลยเดี๋ยวจะดูน้องตัด
หนูรำคาญหมวกหนูถอดหมวกกันเด้อ
น้องไม่ต้องซวกไว้ในดินนะเอาบนดินนะ มันยาวแล้วแหละ
หนูไม่เอาแล้ว
มันล้างยาก มันล้างยากพี่น้องจ๋าถ้าเฮาซวกอ่อนไปใต้ดินหลาย อันนี้เฮาเอาเนื้อดินอยู่ เออนั่นละ ตำก็นั่นก็ได้น้อยนึง
มันไอ้นี่มันมีแต่ไม้ไอ้นี่ไงมันแข็ง
โอ้ยงามขนาด
เห็นบ่ไม้มันหลาย ก็อยากเอาต่ำกว่านี้หรอกแต่ไม้มันไอ้นี่ มันอยู่ในแทรกต้นไม้นี่กอไม้
นั่นละนั่นละ เนี่ย กอนี้ กอนั้นก็ได้เออนั่นแหละ เลือกตัดตามใจเลยมองใดก็งามเบิดโอ้ย
เอ้ยดอกกำลังโผล่ เนี่ยมันเกิดแทรกกอไม้มันไอ้นี่ มันตัดหญ้ามันฆ่ากอใหม่
น้องยาย่ามาเอากอนี้หน่อยดิ งามขนาดเลยกอนี่ รวบเลย รวบเป็นสอง
โอ้ยกอไม้อันนี้ไม้อยู่ด้วย
รวบตัดสองที ตัดแล้ว
ได้แต่ใบเด้อต้นมาได้
เอาแต่ใบอีหลีเดี๋ยวคุยจะเอาต้น มีดเพิ่นก็น้อยหน่อย
ก็ยังไม่มีหน่อย
น้อยโพด โอ้ยกินกระเทียมหึงกว่านึง <laughs> กินกระเทียมโชยมาแล้วจ้ะ
ก็ต้นใหญ่มันก็ต้นใหญ่อยู่เลย
กินกระเทียมโชยแล้วจ้ะ
เราต้องไปหาตรงต้นไม้
เขาปลากระเทียม <laughs> อีหลา มองกล้องนะ
เดี๋ยว
<laughs>
มองกล่องว่าได้ มีดมันสิลงมือ
นิ้วสิขาดไปเตะ มองกล้องบ่ได้
ขับเดียวหมดเด้บ่ทันเด้
นิ้วสิขาดนี่ก็นี่ก็นี่
เอามือออกบ่ทันเด้นี่แต่ต้นมันอวบ
บักงาม งามมากเลยเนี่ยก้อนเนี้ย
ต้นมันอวบอยู่
กิ่งไม้หน่อยๆก็หลายพี่น้อง
นั่นแหละมันตัดยากมันตัดโดนในกิ่งไม้
เพราะว่ามันเป็น ต้นไม้บักหลายไหม คุณนะ
โอ้โห
อันนั้นถุงสัมภาระเพิ่น กล่องเพิ่นอยู่หันโอ้ย
โทรศัพท์
โทรศัพท์กระเป๋าตังค์อยู่หันถุงนั่น
ไม่ได้นะถุง
นอนเองแม่งลืมถุงนั้นบ่ได้เด้
บ่ได้เด้พัดป่งพัดบาดอยู่นั่นหมดเด้
อันนั้นละก่อนนั่นละงามอุ้ยอุ้ย ก่อนนี่อีกเนี่ย แล้วเราต้นไม้นี่มีแต่ก่อนงามๆ
ใช่ มันเกิดแถวต้นไม้นะ โคตรงาม
โอ้ยกินกระเทียมโซยมา
ไม่ต้องห่วงหรอกเต็มเสื้อผ้าหนูแล้วกลิ่นอ่ะ
ยาวพอประมาณ
ผู้ใดส่งขอความหาข่อยติ้งติ้งติ้งอยู่เนี่ยนะ
จักแล้ว โอ้น้ำดี
มาเริ่มเก็บกระเทียมน้ำข่อย ข่อยลง
เก็บกระเทียมน้ำผู้สาวด้วยจ้า
<laughs>
ผู้สาวมาเก็บกระเทียม เขาป้าเก็บใบกระเทียม มาเด้อพี่น้อง สิลงมีดละเด้ แล้วก็นี่ละเนี่ย จวกลงไป เนี่ย เอาต้นแน่น้อยหนึ่ง แต่บ่จวกลงไปในดินหลาย อุ้ยเนาะกินสุดยอดเลยวะ กินกระเทียมโซยเลย นี่กอนี่กอนี่ กอนี่กอบักไง เนี่ย จับจังสี่เลย จวกลงไปเนี่ย
ติดดินแล้วนะน่ะ
ไม่ได้เข้าไปในดินติดไหมก็ติดแต่ไม่ได้เข้าไปในดิน น้องว่าอย่าติดดินหลายมันล้างยาก วางไว้ก่อน นี่ รวบ อยู่เหนือดินอยู่ รอบที่แล้วเขาจ้วงไว้ในดินมันล้างยากพี่น้องจ้ะ
มันรอบที่แล้วต้นมันเล็ก
ต้นมันบ่ทันยาวแบบนี้นั่น เบิ้งเบิ้งเบิ้งเนี่ยเบิดเนี่ย เนี่ย ตัดเที่ยงนึงก็ได้ปานนี้แหละนี่สะอาดแล้วน้อง เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้จ้วงลงไปในดินลึกดอก
ต้นยาวเนาะ
ต้นยาวแล้ว
เริ่มไอ้นี่แล้ว
ต้นมันยาวแล้ว เนี่ย ตัดเที่ยนึงก็ได้ปานนี้ล่ะเนี่ย แล้วแต่ก่อมัน ตรงนี้ก็งามเอาก่อน สองสามต้น นี่มึงนี่มึงนี่ เนี่ย สะอาด แล้ว มันไอ้เนี่ย
กินใหม่ก็หลาย
นี่ กิน แรงนะ นี่ ตัดเท่านึงก็ได้หลายเติบอยู่เนี่ย วางไว้ จะเอามองนี้ก่อนโอ้ยงามขนาด งามเด้อ เขาก็เคาะๆในจักหน่อย เก็บใบไม้ออกเนี่ย แต่ใบกระเทียม นี่จ้า งามงาม ใบอ่อนๆ ใส่ถุง บ่ต้องย่านดินคือรอบที่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้จ้วงไปลึกน้องย่าย่า เขาไม่ได้จ้วงไปในดินลึก อุ้ยก่อนนี่ เห็นบ่กอเดียว กอหนึ่ง ได้หลายเลย
อาทิตย์หน้ายิ่งจะกอใหญ่กว่านี้นะ
ใช่
ยิ่งจะตัดง่ายกว่านี้
นี่
อ๋อกอนั้นมีแต่ยอดหายแสดงว่ามีคนตัดเอาแต่ยอด
พวกไอ้พัดก็มารอบนึงแล้ว
มันหลายป่าเนาะเขาก็อาจจะไปที่อื่นกันนะมันเยอะ ฝั่งนู้นมันจะใหญ่กว่าฝั่งนี้ไหม
ฟังนะ
นั่นอะตรงนั้นอะที่เราเคยเข้าไปฝั่งนู้นอะ
มันก็เท่ากันนั่นแหละ
เหรอเพราะว่าตอนนั้นหนูไปตัดกับน้องกวางก็ฝั่งนู้นใหญ่กว่าฝั่งนี้นะ เดี๋ยวหนูจะลองเดินไปดู
ตัดเลย เนี่ยงาม ได้ทั้งนั้น ได้ทั้งนั้นจ้ะพี่น้องจ้า เงาแน่สันแน่นี่ก่อนโอ้งาม ว่าได้จ้วงลงไปในดิน นี่ เก็บใบไม้ออก กำที่สองใส่ถุง เขาจะเก็บเต็มถุงนี่แหละจ้ะเขาจังสิกลับ เขาจังสิกลับบ้าน จะเอาจนเต็มถุงนี่แหละ อันนี้ห่างๆ แต่งาม ต้นสูง งามหลายพี่น้องไง เอากอได้ดีวะ หลายๆก็เลือกว่าถูกว่าสิ นั่น ก่อนนี่ก่อนนี่ มันหนา นี่ ถ้าไอ้กีบมันจ้วงไว้ในดินเนี่ยไอ้กีบอะยาวกว่าสร้าง จ้วงไว้ในดินคือเก่า
เราหมักเนาะเราหมักจังสัน
แล้วมาต้นมันอ่อนดี
อืม
กีบมันเอา ของห้าสลายจะเก็บตั้งไป
ต้นมันก็อ่อนจริงๆนะต้นมันเหมือนกุยช่าย
โอ้
ข้างล่างแต่ว่ามันดินมันล้างยากไง
ใส่ถุง ตัดแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวจะเอากอนี้ เดี๋ยวจะเอากอนี้โอ้เอาใบไม้ออกก่อน นึกว่าไม่ติดใบไม้
ติดยังไงก็ติด
วางไว้ก่อนพี่น้อง จะเอากอนี้
เออมีเริ่มใหญ่แล้วนี่
นะ มันงามมากเลยอ่ะ เนี่ย เขากำใบสิพี่น้องจ้วงมีดลงไปข้างในเลย เนี่ย โอ้ยงามแขกงามเนี่ย ก่อนนี่เด้อ
อืม
เดี๋ยวก่อนนี่ให้เบิ้งเนี่ย
โอ้ยหนูเหยียบแล้วเนี่ย
สร้างมันหลายอยู่รวยไปสิเลยเนี่ยรวยไปสิเลยจ้วงมีดลงไป จ้า ก่อเดียวได้เนี่ย
ไม่เสียเวลาเก็บเลยนะแป๊บเดียวเต็ม
บ่เสียเวลาบ่เสียเวลา
อันเล็กกว่าจะเต็มถุง
บ่เสียเวลาพี่น้อง เนี่ยมันงามกระดอไหม เนี่ย อุ้ยมา เดี๋ยวก่อนเลย
นี่นี่นี่
ก่อนนี้ก่อนนี้น้องว่า
3-4 กอนี่เรียงอยู่นี่
เดี๋ยวเอาก่อนนี้ก่อน
เอาไปโหลด
เนี่ยรวมซี่เลย รวมซี่จ้วงมีดลงไป นั่น ก่อเดียวเด้อเนี่ย หมด วางไว้ก่อน เอาก่อนนี้ต่อ จับมันสิเลย จ้วงลงไป
แต่มีดหนูเล็ก <laughs> มีดหนูจ้วงมาได้
นี่ โอ้ยถันมันใหญ่แหละมันเอาง่าย เนี่ยอ่อนๆเนี่ย ต้นขาวจั่วเลย แป๊บเดียว ได้กำหนึ่งแล้วเนี่ย
ตัดไปของหนูยังไม่เต็มเลยมัน
ได้ถุงเอาเบิ่งในถุงด้วยบัดเนี่ย สิเต็มถุงแล้ว
สิได้เมื่อเฮือเลยได้บ่
น่ะเต็มถุงแล้วเด้เนี่ย ใส่อีกได้5-6 กำ
ตัดไปเผื่อถุงนู้นด้วย นู่นสองก้อนเลย
ก้อนเนี้ย
เรียงกันไปเลยนั่นนะ
เดี๋ยวเอาก้อนนี้ก่อน
นั่นแหละเรียงกันไปนะ
โอ้ย อันนี้ใบไม้ลาย ใบไม้เขาก็สั้นใบไม้ออกนั่นเรียบร้อย วางไว้ก่อน เอาก่อนนี่เบิดก่อนเนี่ยดูเป็นปุ่มดีดีพี่น้อง จ้วงลงไป น่ะ อุ้ย งามหลาย มองนี้ละ
มีกอนี้ใช่ <laughs> นี่ถอยมานี่
นี่เหรอ
ใช่ถอยมาเนี่ยหมดเลยเนี่ย เห็นป่ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อน เลี้ยงหนากระดานไปเลยจ้า จ้า บืด ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ ค่ะ
นี่
ป๊าดดูสิ มาหลายแท้ดูสิโอ้บางนี่น้องเหยียบ
ก้อนอื่นไง หนูถอยมาเมื่อกี้
เสียดายเสียดาย ว่าเป็นยังมันหลาย โยงลงไปลูก มันหลาย อ๋อต้นมันงามโยนน่ะ ต้นงามก็ได้เอาวางไว้ก่อน แล้วก็นี่ บืด ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ เขาเบิกสีเลยพี่น้อง เนี่ย เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิจ้วงให้เบิ้ง เนี่ย เนี่ย ขอออก เนี่ย เข้าไปไม่ออก งามปากงามเนี่ย อันนี้ก็ได้อยู่ ได้อยู่เด้แต่มันห่าง
มันห่างแล้ว
ก่อมันอัน ก่อบ่ใหญ่แต่ได้บ่ได้ งามคือกัน
อาทิตย์หน้านี่แหละ
อาทิตย์หน้าแห้งสิยาวกว่านี้อีก แต่ใบมันก็สิหยาบขึ้นได้เนาะ
ใช่ใบมันก็จะหยาบขึ้นมันจะไม่อ่อน
ใบมันก็สิ ใบมันก็สิแก่ขึ้น แต่ต้นมันจะสูงขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ละแจ๋วเลย บ่ได้อยากเก็บก็มาเก็บเด้อหมู่พวกก็ได้ มาเก็บภายในเดือนนี้ล่ะมันจังสิบ่แก่ ถ้าเดือนหน้ามันสิแก่เด้
เอาใส่ถุงไปก่อนนะ
ใส่ถุงก่อนบ่
ใส่ถุงไปก่อน ข้างหลังอีกกองหนึ่งเนี่ย
ตัดกองตัดกองเลย
มันสิหลง
เบิด ไปลงตัดอันสารอยู่ตั้งตัวนี่คือ
ผมมันแน่บ่เห็นเนาะกว่าสิได้เต็มอันสั่น
เบิ่งดูสิ คือ น้ำกระดอกกระเดี่ย ว่าจะเต็มแล้วตัวไหน
ไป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 
อีก4 กรัมก็เต็มมันตัวไหน พอได้ปะ ก้อนนี้แล้วเนาะ
ไปหาตัดต่อ
มองได้ดีวะ
นั่นแหละข้างหน้านะได้หมดเลยก้อนไหนก็เลือกเอา
มองนี่ละ พี่อ่ะ
ก็ไม่ใหญ่เท่ากอที่ตัดไปเมื่อกี้นะ
ใช่ ไม่สูงเท่า อันนี้งามเด้อเนี่ย
ต้นอวบ
ต้นมันอวบ ต้นมันห่าง ต้นอย่างอวบเลย ก่อนนี้ พอแล้วพี่น้องจ๋า สองถุงเบิ่งดู บาด ได้2 ถุงแล้วสิกลับบ้านแล้วจ้ะ เอาเคลียร์โทรศัพท์ในป่า เคลียร์ได้ทุกหมองทุกที อู้ยเบิ่งกระเทียมเฮาเบิ่งปลากระเทียมเฮาพี่น้อง
เช็คข้อความแป๊บ
เบิ่งปลากระเทียมเฮา พุ่นน่ะ ผู้ใดสิมาเก็บก็มาเก็บโลด มันหลายกระดอกปลาบอกไง พุ่นน่ะ มีขึ้นไป ยาวสุดลูกหูลูกตาพุ่นล่ะ ไปพี่น้องกลับบ้านก่อนเด้อน้องย่าย่ากลับบ้าน
จ้า
กลับบ้านกันเถอะจ้า กลับก่อนกลับก่อน สวัสดีค่ะพ้อกันคลิปหน้า